เมื่อชาวบ้านมีปัญหาอาจารย์แจ๊สอาสาคลายทุกข์
คือผมจะไปออกรถนะครับเป็นรถบ้านนะฮะดีไหมอาจารย์
ทำไมบ้านมึงไม่มีอยู่อ่ะ หรือไงบ้านมึงไม่อบอุ่นมึงอยากออกมานอนข้างนอกอ่ะถ้าบ้านมันมีชีวิตอ่ะมันก็เหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งอ่ะมึงก็ควรกลับบ้านไปนอนบ้านเดี๋ยวถ้าบ้านมันน้อยใจทำไงอ่ะ
มึงถามบ้างสิ
เออ
บ้านผมอะซินแสดูมาบอกว่าประตูเนี่ยผมเป็นประตูบานเลื่อนเขาบอกว่าไม่ควรมี
เขาเป็นพ่อมึงเหรอ ไม่มึงไปเชื่อเขาอะเขาเป็นพ่อมึงหรือไง
ก็ไม่ไม่ใช่ครับ
เปลี่ยนแล้วทำให้มึงมีงานเพิ่มเนี่ยอันนี้กลัวฟุกไม่ได้เกี่ยวกับประตูถ้าสมมติว่าเขาทักมึงบ้านเนี่ยมีประตูให้มึงกระโดดออกทางหน้าต่างมึงเชื่อเขาไหม
มันก็ไม่ทำไม่ได้อยู่แล้วครับอาจารย์
อันนี้มึงไม่เชื่อเลยที่อันนี้ไม่เชื่อ
พูดมาผิดที่ป่าวะพี่
นอนให้หันหัวไปทางทิศตะวันออกอะไรเงี้ยตะวันตกเนี่ยมันบอกจะจะไม่ดีฮะจะทำให้ตกอับไม่ร่ำไม่รวยอะไรเงี้ยครับ
แล้วมึงเคยมึงลองนอนถูกที่แล้วมึงรวยไหมทุกวันนี้
ไม่รวยครับ
เออ เอามีอะไร
ผัวหนูว่ามันใช้เงินเกินตัวพอไม่ให้มันอ่ะมันก็งอแงมันชอบไปพูดกับคนนู้นคนนี้ว่าเมียเก็บหมด
แล้วเก็บหมดหรือเปล่าล่ะ
ก็เก็บหมด
มึงไปเก็บเขาหมดหรือเปล่า ตกลงกันยังไงเนี่ย
ก็ลูกแม่งดกขนาดนี้สี่คนอ่ะมึงไม่ให้กูเก็บแล้วมันจะเหลืออะไรล่ะ
อาจารย์ที่อาจารย์เนี่ย
วันอาทิตย์นี้สามทุ่มสิบห้าสอนธรรมะสไตล์อาจารย์แจ๊ส